ก่อนอื่นก็มีคนปรามมาบอกว่าให้ป้องกัน การป้องกันดีกว่าแก้ แต่ตอนนี้มันมีสิ่งที่ควรจะช่วยกันแก้ จะทำยังไงดีคะ ป้องกันดีกว่าแก้แต่ตอนนี้มันมีสิ่งที่จะต้องช่วยกันแก้ ปัญหาการอวดอ้างแสดงภูมิความรู้และภูมิธรรมของผู้มีความสามารถ ถึงขั้นรู้วิธีปรุงยารักษาคนป่วย แต่ก็ไม่ได้เป็นหมอ ที่มีใบรับรองประกอบโรคศิลป์ โดยมีทิฏฐิว่าขอเป็นหมอคุณธรรม ที่บำเพ็ญกุศล จนชาวบ้านยกย่องเคารพศรัทธา ให้ฐานะจน สมควรได้เป็นหมอโอ้ชาวบ้านให้ยกให้เนาะสมควรเป็นหมอแต่ขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน ยังชอบเถียงกับผู้ไปตักเตือน แสดงความรู้ด้วยทิฏฐิอันกำเริบ มีทิฏฐิอันกำเริบด้วย อย่างน่าเป็นห่วงว่าอนาคต ลูกเมียจะพลอยลำบากตามไปด้วย จะแก้โดยการตักเตือนอย่างไรดี ก็เลยมาขอพึ่งพ่อท่านให้สติ ให้สมาธิแก่คนที่ว่ายากสอนยากด้วย คนว่ายากสอนยากนี่ก็ ยากจริงๆนะ ก็ต้องให้สติไปดู อาตมาก็ไม่รับรองว่าอาตมาให้สติแล้วจะแก้ไขได้หรือไม่ นะเขาอาจจะ ฟัง หรืออาจจะไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง หรือได้ยินได้ฟังแต่ว่าไม่เชื่อเขาก็จะทำตามใจของเขา ก็ได้ แต่อาตมาก็ขอปรามว่าในชาวอโศกเราเนี่ยถึงเราจะเก่งยังไง จะพยองยังไงเราก็อยู่ใต้กรอบของกฎหมาย การเป็นหมอโดยไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ติดคุก การประกอบ การทำหน้าที่รักษา ไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ไม่มีใบอนุญาตไม่ได้รับมีใบอนุญาตจากทางการ ซึ่งเขามีกฎหมายกันเรียบร้อย ก็ถูกจับแล้วเข้าก็ ไอ้ถูกจับเข้าคุกก็ ส่วนตัวละเข้าคุกไป แต่ถ้าไปอยู่ในชาวอโศกมันก็พลอยให้ชาวอโศกเสียหายด้วย ถ้าเป็นคุณธรรมก็ต้องนึกถึงคุณธรรมว่า ไม่ใช่กฎหมายนะคุณธรรมที่พูดเนี่ยคุณธรรมของชาวอโศกเนี่ยเป็นคุณธรรมที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่คุณเป็นคุณธรรมที่ผิดกฎหมายเนี่ย ไม่ใช่ชาวอโศก ใครที่มีบอกว่าตัวเองมีคุณธรรม กฎหมายไม่เกี่ยวว่าจะกฎหมายจะมาจับฉันจะก็จะเข้าคุกไป หรือฉันไม่เข้าจะต่อสู้ด้วย มีการต่อสู้ทางศาลทางทนายอะไรก็ว่าไป อะไรก็ได้ที่จะดึงดันดิ้นรนนะ แต่ขอยืนยันอีกทีหนึ่งว่า อโศกนี้ ไม่ละเมิดกฎหมายด้วย อันนี้เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเลย นะว่าเราอยู่ในสังคมใดต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของสังคมนั้น เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย นะ เราต้องเคารพกฎหมายของสังคมนั้นไม่เคารพกฎหมายของสังคมนั้นไม่ได้ไม่ถูกต้อง นะอันนี้มันเป็นเรื่องของ สมมุติสัจจะและ โลกปรมัตถสัจจะมันต้องมีทั้งสองอัน รวมตัวกัน ปรมัตถ์ก็ต้องเคารพสมมุติ สมมุติก็ต้องเคารพปรมัตถ์ ถ้าไม่เคารพกันและกันอยู่กันไม่ได้ นะ มันก็ไม่มีจุดจบไม่มีจุดลงตัวเสียหายไปหมด นะก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า ถ้าจะเป็นหมอที่ไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ก็ออกไป รักษานอกเขตของชาวอโศก เพราะชาวอโศกอยู่ในภายใต้กรอบของกฎหมาย ถ้าอยากเป็นหมอก็ไปสอบเอาสิ สอบทางหมอแผนไทยหมอที่เป็นไม่ใช่เป็นหมอที่เรียนมาทางวิชาการเขาที่เขาเรียนกันก็หมอแผนโบราณหมอแผนไทยหมอแผนอะไรมีทางออกหลายทาง ก็เรียนได้ทำได้ นะซึ่งก็มีผู้รู้ผู้ทำกันอยู่ในอโศกเราเนี่ยในราชธานีเนี่ยก็มีหมอแผนไทยที่ได้รับใบอนุญาตตั้งหลายผู้หลายคน มันก็เอาสิ ก็ทำให้ถูกต้องก็แล้วกันถ้าทำไม่ถูกต้องก็มันก็ไม่ใช่ชาวอโศกก็ต้องออกไปจากชาวอโศกนะ